ข้อเสียของกีฬาจักรยานที่คุณควรรู้ก่อนเข้าสู่วงการ สวัสดีครับ ผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack เราเคยได้ยินกันมามากมายนะครับ เกี่ยวกับข้อดีของการปั่นจักรยาน แน่นอนครับ การปั่นจักรยานทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยแข็งแรงขึ้น และบางท่านก็ใช้ในการเดินทางก็เรียกว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าน้ำมันเชื้อเพลิง อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับที่ว่าเราได้ยินกันมามากมาย แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงข้อเสียของการปั่นจักรยาน โดยรวบรวมจากประสบการณ์ที่ผมพบเจอมากับตัวเองนี่แหละครับ เอามาเล่าสู่ให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็ตอนท้ายผมก็จะเสนอวิธีแก้ไขหรือวิธีป้องกันข้อเสียเหล่านั้น เพื่อให้คุณเนี่ยสามารถมีความสุขกับการปั่นจักรยานได้ครับ ข้อเสียข้อที่หนึ่งก็คืออุปกรณ์จักรยานเนี่ยมีราคาแพง หลายๆท่านบอกเฮ้ยมันจะแพงอะไรก็เห็นรถจักรยาน สามพัน ห้าพัน เจ็ดพัน ก็มีขายอยู่ถมเทไป แน่นอนครับ จักรยานมีหลายราคา แต่จักรยานที่มีประสิทธิภาพดีๆ มีราคาแพง อ้าวแล้วมันยังไง หลายๆท่านก็คือเวลาเริ่มต้นจะคิดปั่นจักรยานก็โอเค ไปซื้อจักรยานถูกๆมาก่อนนะครับ กะว่าเออเดี๋ยวเอามาลองหัดปั่นก่อนว่าชอบหรือไม่ชอบอ่ะอันนั้นก็เป็นข้อถูกต้องนะครับ แล้วปรากฏว่าอ่ะต่อไปคุณชอบปั่นจักรยานเอาแล้วนะครับ แล้วคุณเกิดว่าไปเจอกลุ่มนะครับ ไปปั่นกับกลุ่ม คุณก็เริ่มเห็นนะครับว่าเฮ้ยจักรยานของฉันเนี่ยกับจักรยานของคนอื่นเนี่ยอุ้ยทำไมมันแตกต่างกันจัง คนนี้เขาใช้จักรยานเป็นคาร์บอนนะครับอ่ามีล้อคาร์บอน เฟรมคาร์บอน มีอุปกรณ์โน่นนี่นั่นมากมาย อ้าว แล้วนะครับ ด้วยความที่เราเป็นมือใหม่ใช่ไหมครับ เราก็ไปปั่นกับกลุ่ม แน่นอนครับ ส่วนใหญ่จะปั่นไม่ทันเขาหรอกครับ เพราะว่านะครับหนึ่งนะครับ คนอื่นเขาปั่นมาก่อนนานแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยร่างกายเขาแข็งแรงแล้ว และก็สองอุปกรณ์เขาดีกว่า อันนี้มีผลจริงๆนะครับ ในที่สุดเนี่ยคุณก็คิดอ่ะโอเค ฉันจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ให้ได้เหมือนอย่างคนอื่นเขา ก็เริ่มไปทำการค้นคว้านะครับ ไปสอบถามเออดูเขาใช้อะไรนะครับ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้มีราคาแพง อันนี้แค่เรื่องจักรยานนะครับ ยังไม่รวมค่าอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นนะครับ เวลาไปปั่นจักรยานนะครับ ต้องมีหมวก ต้องมีแว่น ต้องมีชุด ต้องมีรองเท้านะครับ ซึ่งเช่นเคยครับ อุปกรณ์พวกนี้ที่มีคุณภาพดีๆเนี่ย ราคาแพง พอปั่นไปปั่นมากว่าจะรู้ตัวบางคนเนี่ยหมดไปเป็นแสนแล้วนะ <laughs> อย่างผมเนี่ยปั่นมาเก้าปีนะครับ จะสิบปีแล้วหมดไปสามแสน <laughs> อันนี้รู้ได้นะครับ เพราะว่าภรรยาผมเนี่ยเขาจดบัญชีนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าซื้ออะไรไปบ้างอะไรเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อ อุ้ยจ่ายไปทีละนิดทีละหน่อย อ้าวรวมไปรวมมาตอนนี้ สามแสน บาทแล้วนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือข้อเสียข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือว่าอุปกรณ์มีราคาแพง ข้อเสียข้อที่สอง กีฬาจักรยานเป็นกีฬา endurance นะครับ กีฬา endurance เนี่ยก็คือว่ามันฝึกความอดทนของร่างกาย และในการที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ย การซ้อมเนี่ยต้องใช้เวลา นะครับ ต้องใช้เวลานานแค่ไหน อย่างน้อยๆนะครับ หนึ่งวันเนี่ยคุณควรมีเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ที่จะปั่นจักรยาน ปั่นอย่างสม่ำเสมออย่างสม่ำเสมอนะครับ ร่างกายก็จะค่อยๆแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น แต่ว่าคุณต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ และใช้เวลานานหลักปีนะครับ มันไม่ใช่หลักเดือนหรือหลักวันที่จะทำให้คุณสามารถแข็งแรงขึ้นมาชั่วข้ามคืนได้ ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกซ้อมใช้เวลานาน และถ้าคุณอยากจะคิดเป็นขาแรงนะครับ อย่างน้อยต้องมีวันละสองชั่วโมง เสาร์อาทิตย์อีกวันละ สามถึงสี่ ชั่วโมง ซึ่งการใช้เวลามากๆสำหรับกีฬาแบบนี้นะครับ คือถ้าคุณแบบว่าเออมีกิจการส่วนตัวหรือว่าเรียกว่าไม่ค่อยมีภาระอะไรในชีวิตนะครับ คุณสามารถเอาเวลาให้ตรงนี้ได้ แต่สำหรับท่านที่แบบว่ามีภาระนะครับ จะต้องทำงาน จะต้องใช้เวลากับครอบครัวโน่นนี่นั่นนะครับ การดึงเวลาเอามาปั่นจักรยานมากๆ บางครั้งก็ส่งผลเสียนะครับ เอ่อ แทนที่ว่าเราจะได้ทำงานอย่างเต็มที่ เราก็ต้องแบ่งเวลามาปั่นจักรยานหรือนะครับ เราควรที่จะใช้เวลากับครอบครัวบ้าง เราก็มัวแต่ไปปั่นจักรยานนะครับ เพราะว่าเราอยากที่จะเป็นขาแรง เราอยากจะปั่นทันคนอื่นนะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าต้องใช้เวลาซ้อมเยอะๆ อันนี้ครับ มันก็เป็นข้อเสียนะครับว่าเออ มันดึงเวลาชีวิตของคุณไปเยอะนะครับ แล้วก็ต้องทำสม่ำเสมอเป็นเวลานานหลายปีนะครับ กว่าที่จะเป็นขาแรงจริงๆได้ ข้อเสียข้อที่สาม การปั่นจักรยานมีอันตราย อันตรายจากไหน อันตรายจากหนึ่งนะครับ การจราจรยานพาหนะอื่นบนท้องถนนนะครับ บางครั้งเราระวังอย่างดีแล้ว แต่คนอื่นเขาเรียกว่าประมาทไปชั่วเสี้ยววินาที มันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเราได้ หรือนะครับ อันตรายจากดินฟ้าอากาศนะครับ ฝนตกแดดออกนะครับ อ่า ฝนตกถนนลื่น เราก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุล้ม หรือถ้าเราไปปั่นจักรยานช่วงแดดร้อนๆมากๆ อย่างเช่นในหน้าร้อนนะครับ ก็คือว่าบางท่านเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง ก็นะครับอาจจะเกิดอาการลมแดดอาการหัวใจวายขึ้นมาได้เรื่องเหล่านี้เป็นอันตรายนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเส้นทางในการปั่นก็อาจจะมีอันตรายได้นะครับอย่างบางท่านนะครับเป็นมือใหม่ไม่เคยปั่นจักรยานลงเขามาก่อนพอแบบไปขึ้นเขานะครับแล้วก็พอลงทางอาจจะคดโค้งคดเคี้ยวแล้วลงด้วยความเร็วสูงโดยที่เราเนี่ยทักษะในการควบคุมรถยังไม่ดีพอก็อาจเกิดอันตรายได้เช่นเดียวกันเหล่านี้คืออันตรายที่มากับการปั่นจักรยานครับคราวนี้เรามาดูวิธีแก้ไขหรือป้องกันข้อเสียข้างต้นที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับโอเคข้อที่หนึ่งนะครับเรื่องอุปกรณ์ราคาแพงให้คุณเนี่ยพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่คือเรียกว่าเออเรามีแค่นี้นะครับเราก็ปั่นแค่นี้ยกเว้นต่อไปนะครับเราเกิดว่าเออสามารถเก็บหอมรอมริบมีงบประมาณที่สามารถแบ่งมาเพื่อการปั่นจักรยานได้นะครับเราก็สามารถเรียกว่าอัปเกรดอุปกรณ์ได้ซึ่งนะครับบางครั้งเนี่ยการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับเพียงแค่ไม่กี่ชิ้นก็อาจจะเพิ่มประสิทธิภาพการปั่นจักรยานของคุณได้นะครับอย่างเช่นนะครับเปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนล้อหรือว่าอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆมันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยสามารถปั่นเร็วขึ้นได้โดยที่ว่าไม่ต้องลงทุนอะไรมากๆและนะครับที่สำคัญให้พึงระลึกไว้เสมอนะครับว่าการปั่นจักรยานเนี่ยจะเร็วหรือช้านะครับอุปกรณ์ราคาแพงมันอาจจะช่วยแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยได้มากเท่ากับการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกถึงข้อนี้ไว้เสมอนะครับว่าจักรยานก็มีส่วนช่วยแต่การฝึกซ้อมร่างกายคุณสำคัญกว่าครับวิธีป้องกันข้อเสียข้อที่สองเรื่องใช้เวลาในการปั่นมากนะครับก็คือว่าหาโปรแกรมซ้อมหาเทคนิคซ้อมที่ใช้เวลาน้อยๆซึ่งการซ้อมจักรยานแบบที่เขาใช้กันมาตั้งแต่นานมาแล้วก็คือว่าปั่นเบาๆปั่นนานๆปั่นเยอะๆแต่ว่าในปัจจุบันนะครับมีการเรียกว่าคิดค้นค้นคว้านะครับว่าเออเราใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยนะครับเราสามารถใช้เวลาน้อยลงแต่ว่าได้ผลใกล้เคียงกับการที่เราไปปั่นนานๆได้นะครับอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวนี้เขานิยมมากก็คือว่าการซ้อมกันที่สวิสปอตเป็นจุดที่ว่าเรียกว่าสูงและแต่ว่าไม่ใช่แบบสูงจนทนไม่ไหวเป็นจุดที่สูงในระดับที่เราสามารถปั่นไปได้เรื่อยๆซึ่งในการที่เราจะหาจุดนี้ให้เจอเนี่ยมันก็คืออาจจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมช่วยอย่างเช่นตัววัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับหรือว่า power meter หรือบางคนปั่นมานานๆก็สามารถใช้ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยบอกได้เหล่านี้นะครับมันก็จะมีเทคนิคนะครับที่จะช่วยทำให้คุณสามารถใช้เวลาซ้อมน้อยลงแต่ได้ผลมากๆได้วิธีแก้ไขข้อเสียข้อที่สามเรื่องอันตรายในการปั่นจักรยานจากดินฟ้าอากาศจากการจราจรต่างๆนะครับก็คือว่าถ้าสภาพอากาศไม่เป็นใจ หรือคุณอยู่ในเมืองนะครับ การจราจรเนี่ยเรียกว่าขวักไขว่อันตรายมากมายนะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับมาปั่นจักรยานในบ้านแทน การปั่นจักรยานในบ้านทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงได้เช่นเดียวกันกับการไปปั่นข้างนอกนะครับ แต่หลายๆท่านไม่ชอบนะครับ อยากจะเรียกว่าสัมผัสสายลมและแสงแดดนะครับ หรือบางคนบอกว่าโอ้ฉันอยากจะแบบปั่นไปเที่ยวปั่นไปชิล อันนั้นเราก็อาจจะแบ่งออกมาเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะครับ อ่า แต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยคุณเรียกว่าซ้อมในบ้าน คุณก็ลดความเสี่ยงนะครับ จากแทนที่ว่าออกไปปั่นแทบทุกวันไปเสี่ยงทุกวันนะครับ คุณก็ลดความเสี่ยง อ้าว เหลือแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ปั่นในทางที่ปลอดภัยนะครับ ลองไปเลือกหานะครับ มีเส้นทางมากมาย โดยเฉพาะอย่างผู้ที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็สามารถไปปั่นที่สนามปั่นจักรยานได้นะครับ หรือบางคนหลายๆท่านอยู่บ้านนอกนะครับ มีเส้นทางมากมายที่แบบว่ารถน้อยๆนะครับ และนะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าสภาพอากาศไม่เป็นใจอย่าฝืนนะครับ ก็คือว่าแดดร้อนมากหรือว่าช่วงหน้าฝนฝนตกทุกวันเลย ก็แก้ไขโดยการซ้อมในบ้านนะครับ แล้วเดี๋ยวพออากาศดีอะไรนะครับ เราค่อยออกไปปั่นข้างนอกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ วิธีนี้เนี่ยมันก็ช่วยรักษาสุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยให้แข็งแรงได้ โอเคครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ